Sa bay ดีทุกคน สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนสุขุทุกคนนะ มาที่นี่ก็สิพาบางหานไปหาการหนูกันทุกคน ถ้ารุ่นไปแล้วกันนะสิมาเลยจะได้ ไปเสือหานกับเสือหมีพอนี้เพิ่นเข้ามาบ้านเลยก็เลยพาเพิ่นไป เด้ ใช่แล้วหานหาน นี่ หมี บางหาน เอาถ้ารุ่นไปแล้วกันทุกคน ว่าสิมาเลยจะได้ เลาะหิมห้วยเหล่าทุกคน ได้หาน เฮ็ดดีได้เฮ็ดได้เสียตาได้ ประตูบ่ได้ออกงานเฮิงเลยได้ เนี่ยได้ หนูบ่เลยจะได้ สงสัยนะทุกคน สงสัยหนูนะก็ตัวนี้นะ เบิ่งเบิ่ง หนูผุกไปจัก ได้ฮะ เฮ็ดดีด้วย สงสัยหนูผุกนะทุกคน แม่นเด้อ กินหนูนะ ทุกคนบังหานเฮาแหละ บังหานเฮาแหละทุกคน แต่เฮาอยู่ไสนะ โอ้เฮาอยู่นี่ เขาหูเลย โอ้ควายมันอยู่นี่ตัว เฮาบ่ได้เห็นนะ ฮะ ปะโถหูมัน ไปของยาก็บ่ได้เห็นนะนี่ควายมัน ไปหันมั้ย เอามิ ไม่ได้ยอกจะดอก ไปหันมั้ยไปนี่ โอ้ยตัวนี้เป็นตานะ เอา เฮาบ่ฮู้แต่มันมีอยู่นี่นะ แต่ว่าเฮาลัดหนีเฮา ไอ้ยิงนี่ มันหกอีหลีทุกคน หนูนี่คือสิบ่ใหญ่นะ เป็นหน้าทาง เสือหานเห็นแล้ว ทางโอ้นี่ทางทุกคน ถ้าหูว่ามันมีเอาอะไรมาใส่ไว้นะ กับดักเขาอะ โอ้ยทางมันนี่ หูเพเอา มันกินมันดอกหาเอ้ย ได้ฮาน นี่ไม่ได้กินดอก หานเอ้ย ไว้ไกลๆไปจาก เบิ่งแง่เบิ่งนะทุกคน ไปไปไปกินมาดอก ฮะ คือจะมันไหลนะมันยังบ่ปะ ฮะไหน ชุบชุบชุบ ทางมันบ่ค่อยเที่ยวบ่ได้นะบ่เห็นนะทุกคน แสดงว่าหาก็มาอยู่พอดีจักนะ แถวนี้ก็บ่ได้มีทางนะ นี่ หนูตัวเดียวนะเบิ่งสูง ผักมีตัวนี้ติดกินแถมไม่ ช่างไว้ช่างไว้ เอิ้นแม่ลูกผีมาบักหาน เข้ามาอยู่มาแล้วมาแล้ว มาได้ไหม มาได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่บักละ จัดไป มาอยู่ใช่ไว้ไว้ บ่ได้จัดการ ไป มันมากินเขาหน้าวานเขาเจ้าเนี่ยทุกคน เจ้าบ่ได้เกี่ยวนะหญ้ามัน หลายกว่าเขานะทุกคน หญ้าท่วมหมดเลยพวก ได้กบแล้วทุกคนนี่ คุบอันอยู่นี่นะ เต้นมาแต่พุ่นมันไปบ่ได้ที่มันติดอันนี้ อย่างเขานะ เสือหาญติดกินไว้ทุกคน แต่ว่ามันหกนะจะมันไปทางไหน หลัดเลยนะ บักมีหนูเป็นตาบักมี ใส่บักหานผู้เดียวนะ โอ้หวยมันอยู่นี่ หวยเขาขุดเลย บ่ได้เข้าแล้วด้วย ยังไปต่ออยู่ จะไปเข้านี่บ่จ้ะ หูนะ บ่เข้าไปต่อไปต่อ นำบักหานไป ไปครับ เลาะต่อกับบ่คือทุกคน เลาะเมื่อก่อนนะ เดี๋ยวได้บักหานเนี่ยเฮ้ย จังเดี๋ยวใด เดี๋ยวได้หาน เฮ็ดได้ดินตี้อยู่ ไปหานเมื่อประมาณเลย ได้กี่ไรโตโอ้ย ขาดลงน้ำบ่ ประมาณโทษเลย ไปซิวคือเกาะไอ้ บ่ได้หยังเลยได้กบตัวเดียวนะ หนูก็เห็นแต่ควายมันฮะสบายดีตอนเช้าทุกคน
เออ อ่ะ
มื้อนี้มา
อืม
ฮอด
อืม
ทางลาวเด้อมื้อนี้ มากินข้าวอยู่พี่
เป็นการน้องอูตาบอด
มาหาอันนั้น มาหาดิวจ้องสิเฮ็ดอันกาวปืนนะ เลยมาแต่เช้า
แม่
เช้าเตออยู่
คอยอยากร้องพ่อ
มาทุกคนมากินข้าวนำกัน
อยากร้อง
เดี๋ยวลงก็ลงเด้อลูก
พ่อน้องแม่เป็นน้ำตกตัง
ยานตกบ่
น้ำตกตังตึกเตอ น้ำตกตังดึก
ไป
โอ้น้ำตก
โอ้ยกินอุปซิว กินอุปซิวครับไปอุ เห็นไหมฮะ
เงินลง
นี่อุปซิว อาหารข้าวปลาเครื่องนี่ ยังอ่ะ เห็ดกับตรีอยู่ ซ่อมแซมมือยาวอยู่
เด้พัดเพชรในกระถางเพลง
มันเหรอ
อืม
โอ้ยมันมากินแล้วเนี่ย มันพาละโมส่วน ไปมืออื่นนะทุกคน พาละโมส่วนไปมืออื่นบ่รู้ว่าสิเฮ็ดทันหรือบ่นะถ้าบ่ทันก็บ่ได้ไป ถ้าทันก็ไปนะ เพิ่นชวนไปมื้ออื่น ประมาณ4คนสิมานะไปมื้ออื่น อยากให้เขาไปบ่ทันนะ ยังแบบนี้เอาชิว
บางคนไปลูกให้งมไปยังบน
มีเจียว ตัวนี้ อันจะจำเจียวบ่อยแล้ว
หมดลำแก
เอาแล้วมีแต่กระดาษอยู่
จ้าเรามีหรือบ่ บ่ได้อะไร เมื่อคืนนี้ หาเรื่องโนกับบ่ได้พ่อโต โอ้
แปลฉันละเปาะเลยล่ะเติมบท
บ่ได้บ่
อืม
บ่ออกบ่เลยจะได้
เกาะกาบินก็ยาเนี่ย
ไปหอมอูไป
เย่
ไม่เอา
ชวนพ่อมาแต่เช้า
อื
บ่ไม่เอา
ม
ไม่เอาไปหอมไปหอมอูฮะ
บ่หอม
โอ้
เอาเลย
เอา
จะได้พ่อพามานะฮะ
อ่ะ
โอเค
โอเคไปหอมไว้กันจะมา
เออโอเค
ไปไว้
ไม่ได้นะ
นี่
เย่
บ่ขอเงินนำยายแต่เช้า
เออ
1,000เนี่ยบ่ยายให้
เลขเชียวยังไป
เจ๊เอาหยัง
ไปชูนม
เออ
จื้อนมมันบ่พอดอก1,100ฮะ
ไปไป
มีอยู่นอกในเสียงเบียบ
ไป หอมแก้มอันนั้นอุไปคันอยากซื้อนม
เป็นเบียบ
หอมแก้มอุเด้อ เวะอย่างหอมดีๆหอมดีๆคันอยากซื้อนมพ่อไปซื้อให้
ใช่ เย่ เอ้ยช่างเว้ย
เอ๊ะ หอมดีๆ
เว้ย
ไปไว้
มึงขี้เกียจอุเลยเว้ย
ไปไว้ไปหอมดีๆ เห็นมืออุไม่เต็มหมาก ไปดีลูก
อุมันจะมา
ไปดิ
เบ้อเย่ มาหอมอุ
เบิ้งชายเบิ้งคิวอันนั้นร้านกับคิวอันนั้น <laughs> คือกันบ่
อุแต่จะเห็นหุง
คิวมิวกับคิวร้านคือกันเป๊ะไปทางไหนก็กระทวงอยู่ นี่มันคัก
จะมาดูเนาะ
แต่คิวหญ้าครับ
จะมันไปน้ำกิ่วหญ้า เดี๋ยวล่ะ เดี๋ยว
ไปให้อูหอมเนี่ย
ยังไม่เอา
ไม่เอาบ่ลูกเดี๋ยวเราสิมา
โอ้ย
สีแจ้งหรือว่าสิมาบอก FC เบิดทุกคนนะ ที่ว่า เฮาบ่ทันไปหาในพานลาโมหั้นนะบางคนก็คือสิคิดว่าเฮาเครียดในพานลาโมจังซั่นซี้เฮาบ่ได้เครียดนะทุกคน บ่แม่นสิว่าเพิ่นบ่ได้มาซอยเฮา ในตอนนี้ก็มื้อหน้ามื้อในเพิ่นก็มาซอยคือเก่าหั้นแหละ บางคนก็ว่า เฮาเครียดจังซั่นซี้บ่ได้ไปหาจังซั่นจังซี้ มันบ่ทันมีเวลาไปหากันนะแต่ว่าเฮาก็ยังคุยกันปกตินะกับเพิ่นนะสิชวนกันไปภูมื้ออื่นนั่นแหละ ชวนกันไปภูมื้ออื่นแต่ว่าเฮาย้าน บ่ได้ไปนะเพราะว่ายังเฮ็ด อันนี้บ่ทันแล้วอยู่ นี่แหละมาหาอันนี้ดิวอยู่ บ้านแม่ก็บ่มีนะเดี๋ยวสิเข้าไปหาอยู่บ้านเพิ่น จังไสเพิ่นสิได้ไปก่อนนะหลายคนคือสิว่าเฮาเครียด ในพานลาโมจังซี่เฮาบ่ได้เครียดนะทุกคนอย่าสิไปคิดไปเองนะตอนที่ในพาน ลาโมมาซอยเฮา ตอนที่ดำนาเฮาก็บ่ได้ไปซอยเพิ่นนะ มันก็สลับไปสลับมานะ ถ้ามีเวียกคาเวียกก็บ่เป็นหยังนะเฮาก็ บ่ได้ว่าจังใด บ่ซอยมื้อนี้ก็มื้อหน้านะทุกคน เอาแต่ว่าเรื่องขึ้นภูขึ้นผานี่ ปีนี้คือสิร่วมทีมกันบ่ได้นะทุกคน เพราะว่าในพานลาหมูกับในพานใหญ่ บ่ฮู้ว่าจังใดนะเฮาก็บ่อยากไป เรื่องของเขานะได้ยินแต่ในพานลาหมูว่า ถ้ามีในพานใหญ่ไปนำเพิ่นบ่อยากไปเพิ่นว่า อันนี้เฮาก็บ่ฮู้นะทุกคน แต่ว่าไปผิดใจกันเรื่องหยังเฮาก็บ่ฮู้นะ แต่เฮาก็ บ่ได้ถามรายละเอียดนะทุกคนเฮาก็บ่อยากไป รับรู้เรื่องของเขามากเกินไปนะ มีแต่แจ้งให้ FC รู้ส่ำนี้นะทุกคน เดี๋ยวสิว่าอะ เห็นในพานใหญ่คือบ่เห็นในพานลาโมเห็นในพานลาโมคือบ่เห็นในพานใหญ่จังซี่นะทุกคน แต่เฮา ปกติทุกคนกับในพานลาโมเฮาก็ไปได้กับในพานใหญ่เฮาก็ไปได้นะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเฮาไปกับในพานใหญ่ในพานลาโมก็จะบ่ได้ไปนำ ถ้าเกิดเฮาไปกับในพานลาโมในพานใหญ่ก็ บ่ได้ไปนำ ประมาณนี้แหละ แต่ในพานใหญ่นี่อาจ สิไปนะทุกคน ถ้าเฮาชวน ถือว่าเฮาไปกับนายพรานละมู ชวนนายพรานใหญ่เพิ่นก็ไปนะ แต่ว่านายพรานละมูเพิ่นว่าถ้ามีนายพรานใหญ่ไปนำเพิ่นบ่ไปนะ ตัวนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกัน ชี้แจงให้ FC ฮู้ส่ำนี้นะ ส่วนเรื่องที่ว่าเฮาเครียดหรือว่าเฮาโกรธนายพรานละมูจังซั่นจังซี่บ่มีนะทุกคน เฮาบ่ได้เครียดบ่ได้หยังกันนะ ยังคุยกันปกติอยู่คือเก่าหั่นแหละ ทีมงานคือเก่าก็คือเก่านะ อยากให้ FC หรือว่าพี่น้องรับรู้นำกันนะ เพียงแต่ว่าเวลานี้มันบ่ทันมีโอกาสที่สิพ้อกันหรือไปนำกันนะ แต่ก็ยังคุยกันปกตินะ แชทหากันปกติคือเก่า มื้ออื่นนี่ทีมงานเพิ่นไปนี่ บ่าวนา แล้วก็ไปอีกประมาณสี่คนนะ ถ้าเกิดเฮาไปนำก็ห้าคน ห้าคนนี่ถ้าเกิดเฮาไปนี่นายพรานใหญ่อาจจะบ่ได้ไป แต่ว่าเฮาชวนนายพรานใหญ่ปุ๊บนี่ นายพรานละมูนี่เพิ่นจะบ่ไปนะ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาอิหยังอิหยังกันนะ ตัวนี้ก็อุกอั่งเติบอยู่ทุกคน ส่วนเฮาก็บ่ได้เข้าข้างไผออกไผนะ จั่งใดสิว่าเฮาเป็นนกสองหัวจั่งซี้ก็สิแม่นนะ เพราะว่าถ้าเกิดไปภูนี่ เพราะว่าทีมงานเฮาเคยไปนำกันนะทุกคน แต่ว่านายพรานละมูโทรบอกเมื่อคืนนี้ ถ้าเกิดว่าไปนำกันมื้ออื่นนี่ ถ้ามีนายพรานใหญ่นี่ ลาวว่าสิบ่ไปนะ แต่ว่านายพรานใหญ่นี่อาจสิไปนะ ถ้าเกิดนายพรานละมูฮับได้ หรือว่าไปนำกันได้นะ ไป พุ้นแหละ บัดไปหานายพรานใหญ่พุ้นแหละจั่งสิถามลาวว่ามันเป็นแนวใดแนวใดนะทุกคน บางทีเฮาก็อาจบ่ได้ถามนะ เฮาก็บ่กล้าถามคือกัน เรื่องของเขานะ บางคนก็ว่าเฮาได้อิหยังก็อยากให้แต่นายพรานละมูจั่งซั้นจั่งซี้ มันบ่แม่นนะทุกคน เฮาก็เฮ็ดตามที่ FC เพิ่นบอก อย่างเช่น FC เพิ่นฝากอันนั้นอันนี้มาก็ให้เฮาไปให้ผู้นั้นผู้นี้ เฮาก็ให้ตามที่เพิ่นบอกนะ บ่แม่นว่าเฮาสิไปให้มั่วซั่วตามที่เฮามักจั่งซั้นจั่งซี้นี่ คือจั่งเขาโอนเงินมาให้บ่าว Sa bay เอาไปให้แม่บ่าว Sa bay เด้อ บ่าว Sa bay ก็เอามาให้แม่นะ คันให้บ่าว Sa bay บ่าว Sa bay ก็เอา คันให้แม่บ่าว Sa bay บ่าว Sa bay ก็บ่มีสิทธิ์เอานะทุกคน ให้ตามที่ FC เพิ่นให้มา บ่แม่นว่าเขาฝากเงินมาให้เฮา แล้วก็เฮาไปให้ตามใจเฮาอยากให้ มันบ่แม่นนะทุกคน อยากให้เข้าใจกันบ่อนนี้นะ เขาชี้แจงว่าให้ผู้ใด เฮาก็จั่งไปให้ผู้นั้น คือจั่งอันนี้ก็เพิ่นว่าสิซื้อโทรศัพท์ให้นายพรานใหญ่ เฮาก็ต้องไปให้นายพรานใหญ่นะทุกคน ตามนี้นะ ว่าบ่าว Sa bay จั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้บอกความซื่อนี่เป็นคนตรงๆ ทุกคน ตรงมาแบบใดตรงไปแบบนั้นนะ เป็นคนตรงไปตรงมา เฮาบ่อ้อมค้อมนะทุกคน ทุกอย่างนี่เฮาสิเว้าในความจริงนะ คือกันกับ อันนี้ทุกคน คันสิไปเว้าอิหยังเขิน เอาความดีเข้าตัวเอง เอาความชั่วใส่ผู้อื่นนี่ มันก็จักจะได้นะ เขาเอาความซื่อๆ หรือความตรงๆ ทุกคน แบบใดมาแบบใดก็ไปแบบนั้นนะทุกคน สำหรับเฮานะ แม่นสิว่าสิเฮาเว้าแต่ความชั่วใส่ผู้อื่นจังซี้ เอาความดีเข้าตัวเองนี่ เฮาตามความจริงทุกคน แบบใดแบบใดมันก็ไปตามนั้นนะ ตามเรื่องมัน เอาง่ายๆ ตามเรื่องมันนะทุกคน คนที่เฮาไปซอยบางทีเขาก็บ่มีเวลาที่สิมาซอยเฮา ก็แล้วๆ ไปนะ มีแต่ไปแลข้างหน้ามันก็ต้องมี คือในพรานใหญ่เพิ่นว่าหั่นแหละ มาซอยมื้อนี้ก็มื้อหน้านะ ตัวนี้ก็ให้เข้าใจกันง่ายๆ บ่อยากให้ไปคิดน้อยคิดใหญ่บ่อนนั้นนะทุกคน ส่วนเฮาบ่ได้คิดอิหยังมากมายนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ทุกคน มีแต่ขอขอบใจหลายๆ นะที่ติดตามรับชม จะได้ก็ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคน โอเค บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
เออ โอเคนะทุกคน